ดีค่ะ อ่าคนนี้
เอาความน่ารักสดใสของหมวยเล็กอัญญามาฝากทุกคนกันนะคะ ถ้าใครที่ได้ดูไลฟ์สดของพ่อพ่อบีมเมื่อวานก็จะทราบดีว่าเจ้าอ้วนนะคะหมวยเล็กอัญญาโดนประตูหนีบค่ะทุกคน
มามีเล่าเรื่องอัญญาโดนประตูหนีบบ้างค่ะ
สักพักหนึ่งพี่นนท์โทรมา บอกว่าอัญญาโดนประตูหนีบเลือดไหล เลือดไหลเยอะเลยพูดงี้ อ้วงนิ้วแตกไหมคะไม่แตกนะคะ มีห่อเลือด
ซึ่งในไลฟ์หมามีออยก็ได้เล่าบอกด้วยนะว่าได้พาเจ้าหมวยเล็กไปหาหมอแล้วนะคะทุกคนคะซึ่ง ดูจากไลฟ์เมื่อวานนะคะเจ้าหมวยเล็กก็น่าจะยังเจ็บอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าในมือที่โดนที่นิ้วโดนประตูหนีบนะนะคะก็คือหมวยเล็กอัญญาไม่ไม่กล้าแบมือเลยนะคะก็ยังกำมือแน่นอยู่เลยก็คงจะน่าจะยังแบบกลัวเจ็บอยู่หรือว่าเกรงอยู่นั่นเองค่ะแต่ ถึงจะเจ็บยังไงนะคะแต่ความร่าเริงสดใสของเจ้าหมวยเล็กอัญญาก็ยังเหมือนเดิมค่ะทุกคนวันนี้แอนมีคลิปน่ารักน่ารักจากพี่สายรุ้งนะคะมาฝากกันซึ่งน่าจะเป็นคลิปก่อนที่เจ้าหมวยเล็กอัญญานะคะจะโดนประตูหนีบค่ะทุกคนค่ะยังไงก็ขอให้เจ้าหมวยเล็กของเรานะคะหายไวๆนะจ๊ะ
คุณวัชรีส่งดาวมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้อะไรลูก สาวเหรอ
นอนไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิสวัสดีค่ะ อ่าคนนี้ค่ะ อ่าคนนี้ใครคะคนนี้ชื่อสายอะไร คนนี้ชื่อสายอะไรคะ คิงคอง แล้วคนนี้สายอะไร ฮะ อันนี้มันใครแต่เนี่ยสายอะไร
ใช่
นี่สายอะไร
ใช่
ไข่ คนนี้ไม่ได้ใส่ลุงแน่ สายจุ๊บ
เฮ้
ผ้าห่ม
เฮ้
ผ้าห่ม อืมโชว์ความสามารถนะเนี่ย เอา นอนไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บ
ระวังอย่าให้เบบีกดทอร์นาโดนะพี่นะระวังอย่าให้ ระวังอย่าให้ระวังอย่าให้เบบีกดทอร์นาโดนะพี่โอเคไหม
ได้ค่ะ
ป้า
อ๋อป้า
ป้าป้า
อ๋อป้าค่ะ
ป้าป้า ป้า
ป้าป้าป้านี่ไงป้า
เอาเอา ป้าป้า ป้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิสวัสดีค่ะ อ่า